เป็นลบหนังร้อนไหมปะปัน ฮะ <laughs> ร้อนไหมปะปัน ครับผมครับสวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับผมเราดูภายในศาลาแดงครับผมศาลาแดงวัดหนองกงพี่น้อง ภายในศาลาแดงวัดหนองกงครับผมตอนนี้ก็ จะทำ พิธีถวายกฐินครับผม ถวายกฐิน คือบรรยากาศครับผมบรรยากาศภายในวัดศาลาแดงภายในศาลาแดงวัดหนองกง ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมครับพี่น้อง ขอบคุณครับผมที่เข้ามารับชมทางไลฟ์สด อย่าลืมส่งดาวให้เป็นกำลังใจด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ส่งดาวให้ทนคนหลังวัดเลยพี่น้อง เป็นกำลังใจให้คนหลังวัดพี่น้อง
บัดนี้ ท่านประธานสงฆ์นะครับ และคณะสงฆ์นะครับได้เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียนเชิญทุกท่านตั้งกายวาจาใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์เพื่อเป็นภาชนะรองรับมหากุศลบุญใหญ่ในครั้งนี้นะครับ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญทุกท่าน กราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 ขอเรียนเชิญคุณเพียรใจโรจนศิวิไลกรรมการบริหารห้างธุรกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดและบริษัทธุรกิจในเครือจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ เรียนเชิญทุกท่านประนมมือขึ้นนะครับ
ในศาลาแดงวัดหนองกงครับพี่น้อง ศาลาแดงวัดหนองกง ภาพชัดไหมพี่น้องภาพชัดไหมครับผม ภาพชัดไหมครับผม
ขอเรียนเชิญทุกท่าน กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่าน กล่าวคำอาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมานังนิติตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ กราบ กราบ กราบ